มันบ่ไหม
มันเหมือนหอนแล้วเนี่ย
ว่านมองไหนเอาลงมานั่งข่อยนี่ลูกค้าอย่ามาแต่งนะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าใช้บริการอะไรคะ
ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้
เพิ่งเปิดวันแรกนะคะ
สร้างเป็นญาตินะสู
ล้างหน้าได้วัน
เปิด 30 นาทีแต่เราก็จะปิดแล้วค่ะ ค่ะเชิญนอนค่ะ
เอาลูกค้ามาละคนพอค่ะ
อันร้านนี้
ลูกค้า ยอคอขึ้นก่อนนะคะ
บ่มีผ่าห้องข้อหัวจาร้านนี้
บอจ้าอุ้ยมี
ขอผ่านแน่
ลูกค้าเอาทรีทเมนต์คอร์สของเรา38,000ด้วยไหมคะ
เขียนให้เลยเขียนให้เลยเขียนใส่บิลให้เลย
เอาค่ะลูกค้าเอาเขียนบิลเลยนะคะ
โอเคค่ะ เปิดอะไรนะ
ลูกค้าเกาแรงไหมคะ
เกาหลีค่ะ
อ๋อเกาหลี
เกาหลี
ตลกนะคะ ลูกค้าเนี่ย
หลีล่างค่ะไม่ใช่หลีบน
ล้างหน้าด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ร้านเรามีบริการล้างหน้าด้วยนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้ลูกค้าไม่ได้สระผมกี่วันแล้วคะเนี่ยเหนียวตุ้ยๆเลย ถ้าเล็บจกตาลูกค้าขอประทานอภัยมาก่อนเลยนะคะ
ว้าย
นวดด้วย
ลูกค้าผู้ชายเราจะนวดอย่างนี้
โอเค วิวดี
ประสบการณ์มากกว่า10 ปี
เรื่อง
ทาสี เดี๋ยวลูกค้าต้องกลับมาใหม่ได้ไหมคะน้ำไม่ไหล นี่เราก็รับลูกค้าผู้ชายนะคะแต่ว่าต้องจองคิว
ค่ะ
ลูกค้ากรุงเทพเยอะหน่อย
ปิดตาป่ะบัดนี้
แย่อยู่ว่าสิลูกค้า
เอา เออโอ้ยได้อยู่
โอ้
กดแม่กดกด
เป็นไงบ้างคะลูกค้า
ดีค่ะ อืม
เดี๋ยวรอบหน้ามาใช้คอร์ส38,000นะคะ ลงไปให้แล้ว
ไม่ค่ะมาวันเดียวนี่แหละ
แต่ว่าขออนุญาตรับชำระเงินตอนนี้นะคะ มาไม่มาแล้วแต่ลูกค้าเนาะ
ทำไมต้องทำหัวควยเนี่ย
ลูกค้าอย่ากลวยหัวเล่น
ก็หัวมันควยไง
อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 5,500 นะคะ อันนี้ไม่ได้ลงให้ลูกค้าฟรีเนาะจ่ายตัง
ฮะ
ค่ะ งามเลยเหรอเนาะ จางอยู่ไหม ก็เป็นลูกค้าเด้จาง งามเหรอเนาะ
อันนั้นไปซื้อใส่กางเกงตัวไหน
ไปยัง
อย่าไปสูงไม่ดิสูงสั้นแหละ ที่ตั้งไว้กับของใส่บ่ได้ไหม
เอาพวกเอาไปเสื่องไว้เดียวเราส่งตัวเนี่ยเออ
บ่ ไอ้ยังหาพออยู่ดิ
หาพอพวกเรา พอเราไปเสี่ยงแล้วก็ ไปหามาจนเจอ เพราะว่าถ้าหาไม่เจอจะหงุดหงิด
อืม
มันเหงาให้เรา
อันที่ไม่
มันบ่ไหม
มันจนฮอดแล้วเนี่ย
ว่านมองไหนเอาลงมานั่งข่อยนี่
ลูกค้าฮอด
ลูกค้าอย่ามาแต่งนะ
เพื่อตัวลูกค้าเลยตัว
มาเถียงคนจบช่างทำไมเนี่ย
ช่างกล
ช่างกลเนี่ย
ช่างกล
ดึงซอยๆแน่
อย่าแต่งลูกค้าอย่าแต่งเนาะ เก่งขนาดนี้ไม่ไปสาวเองล่ะไม่เปิดเอาเองล่ะร้านเสริมสวยนั่น อุ้ยขอโทษค่ะคลิปดัง
หอมหอม
ทั้งหมด 2,250 บาทค่ะ
ฮะ
เป็นค่าเซรั่มแล้วก็ค่าไฟของร้านค่ะ
สาผมนี่นะ
ค่ะ
แพงแท้
ขอบคุณนะคะ
เส้นไว้ได้บ่
เดี๋ยวได้ค่ะ เดี๋ยวรวมกับ 38,000เนาะพอดีเป็น 45,000พอดี
ค่า member
ขอบคุณนะคะลูกค้า
ค่าเปิด member